ปริมาณน้ำจาก 5 แยกลาดพร้าวและ 4 แยกรัชโยธินนะคะที่ขยายวงกว้างออกไปในส่วนของถนนรัชดาลาดพร้าวบริเวณหัวน้ำยังอยู่ใกล้เคียงกับจุดเดิมนะคะนั่นก็คือก่อนถึงโรงแรมเจ้าพระยาปาร์คซึ่งส่วนหนึ่งนะคะเป็นผลมาจากการที่ใช้เครื่องสูบน้ำบริเวณคลองบางซื่อที่ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองค่ะเราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณอัศนัยปัญญามังค่ะ
คุณนิรุบลครับที่บริเวณ5แยกลาดพร้าวแห่งนี้นะครับน้ำยังคงไหลมาอย่างต่อเนื่องและค่อนข้างที่จะปรับระดับเพิ่มสูงขึ้นนะครับโดยพบว่าระดับน้ำนั้นได้ท่วมทั้ง2ช่องการจราจรตั้งแต่บริเวณ5แยกลาดพร้าวนี้เลยไปถึงใกล้ๆกับบริเวณสถานี BTS นะครับจตุจักรแล้วก็พบว่าที่บริเวณถนนรัชดาภิเษกเองนะครับระดับน้ำในคลองบางซื่อก็เพิ่มสูงขึ้นนะครับแต่ก็ยังพบว่า พื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมยังมีประชาชนเลือกที่จะสัญจรเข้าไปในพื้นที่นะครับซึ่งระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นนี้นะครับแม้จะมีก็ยังคงเพิ่มสูงขึ้นแม้ว่าจะมีการสูบน้ำระบายลงไปยังบริเวณคลองบางซื่อก็ตามครับ นอกจากน้ำที่ท่วมและไหลผ่านบริเวณ5แยกลาดพร้าวเข้าสู่ถนนพหลโยธินมุ่งหน้าไปจตุจักรถึงบริเวณแยกกำแพงเพชรแล้วนะครับทีมข่าว Voice TV ได้ไปสำรวจเส้นทางถนนลาดพร้าวตั้งแต่บริเวณหน้าห้างยูเนียนมอลล์ก็พบว่าน้ำที่ไหลมาจากแยกรัชโยธินได้ไหลเข้ามาระดับน้ำเฉลี่ยสูงประมาณ 30 เซนติเมตรแต่ก็มีบางจุดที่อาจจะยังท่วมแค่ผิวการจราจรแต่ระยะเพียง 100-200 เมตรเท่านั้นซึ่งน้ำที่ท่วมอยู่บนถนนลาดพร้าวนั้นยาวไปจนถึงบริเวณแยกภาวนาครับระดับน้ำตรงนั้นสูงถึง 50 เซนติเมตรแล้วซึ่งจากการสอบถามพ่อค้าแม่ค้าหน้าตลาดภาวนาก็เล่าให้ฟังว่าน้ำท่วมสูงเร็วมากใช้ระยะเวลาแค่เพียง2วันก็ท่วมในระดับนี้แล้วโดยจุดนี้นะครับต้องรับน้ำจากทั้งแยกรัชโยธินและแยกลาดพร้าวส่งผลทำให้น้ำท่วมสูงส่วนสาเหตุที่ยังต้องขายของต่อไปเป็นเพราะส่วนหนึ่งนะครับเสียดายของที่ซื้อมาแล้วแต่ถึงอย่างไรนะครับวันนี้ก็คงจะเป็นวันสุดท้ายที่จะขายของต่อไปพรุ่งนี้ก็คงจะหยุดขายของแล้วล่ะครับผม
มาเร็วมาก มาตั้งแต่ประมาณ6 โมงเช้าเมื่อวาน เต็มที่เลย ก็เต็มที่ตรงนี้
และอย่างการขายของของเราเป็นไงตอนนี้ขาย
เงียบลง เพราะต้องย้ายมาจากข้างใน ข้างในน้ำมันท่วมเยอะ ก็ต้องย้ายออกมาข้างนอก
แล้วทำไมเรายังขายต่อทั้งที่มัน
คือลงของไปแล้ว ถ้าเราหยุดเลยมันก็เสียของหมด แล้วก็ต้องโอเคได้เท่าไหร่ก็ต้องเอาเท่านั้น
แล้วตอนนี้เป็นไงครับทำใจกับสภาพที่เป็นอยู่หรือว่าที่เงียบ
คือมันทำใจมาตั้งนานแล้วไง แต่ไม่คิดว่ามันจะมาถึงขนาดอย่างนี้
เขาก็เตือนอยู่นะ แต่ว่าซื้อของมาแล้วอ่ะแต่ไม่รู้ว่าน้ำจะมาตอนไหนก็คอยอยู่ว่าเอ๊ะจะมาตอนไหนถ้าว่าจะหยุดไปเลยมันก็เสียดายใช่ไหมภาระมันก็เยอะอ่ะ
แล้วเป็นไงครับขายช่วงนี้
ค่ะ ไม่เมื่อวานน้ำมันขึ้นมาก็ขายไม่ค่อยได้แล้วเมื่อคนไม่ออกมาไม่ได้ วันนี้ก็ยิ่งแย่กว่าเมื่อวานนี่ ค่ะ
แล้วยังไงพรุ่งนี้ก็คือเราจะไม่
คงไม่ขายแล้วค่ะว่าของหมดแล้ว
จากบริเวณแยกภาวนาถนนลาดพร้าวนะครับก็ได้มีการไปสำรวจเส้นทางถนนรัชดาภิเษกซึ่งในขณะนี้น้ำจากแยกรัชดาลาดพร้าวได้ไหลเข้ามาถึงบริเวณเชิงสะพานข้ามคลองบางซื่อตรงข้ามกับโรงแรมเจ้าพระยาพาร์คนะครับโดยระดับน้ำนั้นสูงประมาณ 40 เซนติเมตรซึ่งบริเวณนี้ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจและอาสาสมัครนะครับคอยบอกเส้นทางให้กับรถเล็กเพื่อหลีกเลี่ยงการเข้ามาในพื้นที่เนื่องจากจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการปิดเส้นทางบริเวณนี้ไปแล้วนะครับนอกจากนี้ก็ยังพบว่าระดับน้ำในคลองบางซื่อหลังจากที่สถานีสูบน้ำจุดต่างๆได้สูบลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างที่ถนนรัชดาภิเษกติดกับโรงแรมเจ้าพระยาปาร์คแห่งนี้นะครับน้ำมีปริมาณจำนวนมากและไหลเข้าท่วมชุมชนริมคลองบางซื่อแล้วและยังพบด้วยว่าเริ่มมีน้ำที่ผุดขึ้นมาตามท่อระบายน้ำนะครับตรงฝั่งบริเวณตรงข้ามโรงแรมเจ้าพระยาปาร์คอีกด้วยครับขณะที่ถนนวิภาวดีรังสิตมุ่งหน้าไปยังสุทธิสารดินแดงนะครับน้ำก็ยังคงท่วมอยู่แค่บริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยเซนต์จอห์นส่วนอีกฝั่งก็ท่วมเป็นระยะทางประมาณ 100-200 เมตรเท่านั้นนะครับทั้งนี้ก็เป็นเพราะมีการสูบน้ำที่บริเวณสถานีสูบน้ำที่ 3 และ 5 ลงคลองบางซื่ออย่างต่อเนื่องส่งผลทำให้น้ำจึงยังไม่ท่วมไปเป็นระยะทางที่ไกลกว่านี้ครับ ครับและอย่างบรรยากาศในตอนนี้นะครับก็ถ้าเทียบกับเมื่อช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่ามีความคึกคักมากกว่าเดิมนะครับซึ่งอาจจะเป็นเพราะประชาชนนะครับเริ่มทยอยเดินทางกลับบ้านนะครับส่งผลทำให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับต้องมีการเพิ่มกำลังตามจุดต่างๆนะครับเพื่อคอยบอกเส้นทางให้กับประชาชนที่จะสัญจรผ่านไปมานะครับรวมถึงยังพบว่าที่บริเวณ ห้าแยกลาดพร้าวแห่งนี้นะครับก็มีประชาชนจำนวนมากครับที่เดินทางมาณที่แห่งนี้นะครับส่วนหนึ่งก็มาถ่ายรูปบรรยากาศในเรื่องของน้ำท่วมที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับรวมถึงมาดูระดับน้ำที่ท่วมขังอยู่ในตอนนี้ครับทั้งหมดก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดซึ่งน้ำก็ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอยู่เรื่อยๆที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าวแห่งนี้ครับคุณนิรบลครับ
ขอบคุณค่ะคุณอัศนัยคะ